ตา ตา ตายวงอ่ะ ตายวงไปไหน จะไปไหน ตา ตา ตายวงอ่ะ ตายวงไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไม่รู้หรอกนะ
โอ้ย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  ตายวงไปไหน
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวจะค่อยๆไปรู้คุยกันก่อนจะไปไหน จะไปไหน มาคุยกันก่อน
แม่แม่มา แม่
มาคุยกันก่อนจะเดินไปไหน ฮะไปไหนจะไปไหนเอ้า มาคุยกันก่อน อืมมาคุยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยดูดิ กันไหน
ใจเธอ ชื่นใจจัง
กันไหน
ใจเธอ ชื่นใจจัง